เบาสุขค่ะ รู้ไหมทุกคนเราหลงทางหาบ้านหาร้านอาหารชานไม้ชายคลองไม่เจอทุกคนถามหาไม่มีใครรู้จักเลย แล้วก็ขับเลยมาย้อนไปสองสามรอบไม่เจอ แล้วก็ไม่มีป้ายบอกทางด้วยนะ ทุกคนนี่คือชุมพร7เลยมาโรงเรียนมันตรานุสรณ์ตรงเข้าซอยแอดชุมพรนะฮะ ไม่เจอหาทุกคนไม่มีใครรู้จักร้านนี้เลย แล้วเขาแนะนำไปนู่นหาเรือนไม้ริมคลอง ซึ่งชื่อคล้ายๆ กันตรงฝั่งวัดสุบรรณฮะทุกคน เออแปลกมากเลยตั้งชื่อคล้ายกันด้วยนะฮะทุกคน แล้วเราจะหาเจอไหมทุกคนเรามาลุ้นกันนะฮะ เนี่ยฮะดีว่ามีจักรยานนะฮะไม่นั้นเดินขาขวิดนะฮะ จากโรงแรมชะลิชา รีสอร์ท ก็ไปวัดวังมัจฉามาแล้วเนาะไปดูต้นทุเรียนว้ายตายแล้วเจอนี่ฮะ ตัวมะบอ ว้ายตายแล้วเจอไอ้นี้ฮะ ผลไม้ในตำนานหิมพานต์ทุกคน นี่ฮะ ทุกคน นี่ฮะร่วงเต็มเลยทุกคน เก็บไหมเก็บไปปลูกไหมทุกคน เดี๋ยวค่อยหาร้านอาหารไม่เจอหาท้อมากเลย นี่ฮะทุกคน รถไหม นี่ฮะเต็มเลยทุกคน นี่ฮะทุกคน ร่วงเต็มเลยฮะทุกคน นี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะทุกคน